ค่ะทุกคนวันนี้เราไม่ได้มาแพ็กการ์ดแต่เรามาเก็บการ์ดนะคะทุกคน คือมีคนบอกว่าอยากให้เราแบบทำคลิปเก็บการ์ดแบบเยอะมาก โอเค ก็จะมาติดสติกเกอร์กันเลยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วฉันก็ไม่ได้ทำเพลง เออแต่ไม่ได้มี เอ็ม วี เพลงเป็นของตัวเองเลยนะคะทุกคน คือแบบ ก็ ก็อยากถ่าย เอ็ม วี นะ แต่ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไง ก็ถ่ายไม่เป็นละเนาะ จะได้ต่อ อี พี อี พี ไหนวะ อี พี สอง เออเออ อยู่นะคะทุกคน อาจจะทันแค่นี้แหละ ผิดด้านแล้ว ต้องใส่ด้านนี้นะคะ เพราะว่าเราจะสุ่ม การ์ดเอานะคะ โอเค